สวัสดีค่ะป้าป้านานา
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ฝนกับน้องซีน่าคนไกลบ้านไทยเยอรมันมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ฝนกับซีน่าจะพามาทำลูกชิ้นปลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะส่วนผสมมีอะไรบ้างวันนี้ ส่วนผสมของเราก็จะมีนะคะ เนื้อปลานะคะฝนได้หั่นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาบดกัน ปลานะคะฝนใช้ปลาแช่แข็งเนาะแต่ฝนเอาออกมาพักไว้ให้น้ำแข็งละลายแล้วค่ะ แต่ก็ยังเหลือความเย็นอยู่นะคะ ฝนก็จะไม่ใส่น้ำเวลาปั่น ปลานะคะ ชื่อ Seerarsch Fisch นะคะ ภาษาเยอรมันนี่ปลาแบบนี้นะคะ ปลาไม่มีก้างเนาะถอดก้างออกแล้ว แล้วก็จะมีนี่นะคะ ผงฟูค่ะ น้ำตาลทราย ผงกระเทียม เกลือนะคะ แป้งมัน แป้งอเนกประสงค์นั่นแหละค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็มีพริกไทยนะคะ ส่วนผสมเราจะมีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นผมก็จะใส่เนื้อปลาเนาะ ใส่เนื้อปลาลงไป แล้วก็จะปั่นนะคะ ขอเวลาปั่นแป๊บนึงเนาะ นะคะ หลังจากที่เราปั่นไปได้สักพักหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ เนาะ ก็ยังไม่เนียนมาก เอาแค่ละเอียดก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงนะคะ เอาตรงนี้สิลูก คนถือกล้องให้ ตาลาย ใกล้ๆค่ะลูก ใส่แป้งมันลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ เกลือค่ะ เกลือใส่แค่ครึ่งช้อนชาพอนะคะ เพราะเนื้อปลาเขาจะออกเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ผงกระเทียมค่ะ ใส่ให้ได้กลิ่นกระเทียมเนาะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เนี่ยอยู่นิ่งๆสิลูก มือไม่นิ่งเลยอะ
Ja, ja, weil.
ตาลายกับคนถือกล้องค่ะทุกคน
Hm.
แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ผงฟูค่ะ
Und deshalb kann ich meine M und M's essen.
ผงฟูนะคะของเยอรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ผงฟูไว้ทำขนมปัง เรามาทำอย่างนี้ได้ค่ะ แล้วฝนก็จะปั่น ปั่นรอบนี้ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะ ให้เนื้อปลาละเอียดกว่านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากปั่นเสร็จเนาะ เนี่ยค่ะหลังที่ ปั่นเสร็จแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้ ก็ฝนก็เอาเนียนประมาณนี้เนาะ ปั่นไปสิบนาทีนะคะ ก็ได้เนื้อปลาเนียนประมาณนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ฝนก็จะเอาใส่ถุงซิปนะคะ ถุงซิปล็อก เสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ช่องฟรีซค่ะ แช่ช่องฟรีซไว้สามสิบนาที หลังจากนั้นเราก็จะ มาปั้นกัน มาต้มกัน ต้มลูกชิ้นเนาะ ฝนล้างมือแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ แต่ล้างมือแล้วค่ะ สะอาด
Ich mach zu, ne, Mama?
อืม ถ้าใครไม่มีถุงซิปล็อกก็ใส่ถุงธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือใครจะใส่กล่องก็ได้นะคะ แต่ฝนถนัดที่จะใส่ถุง เพราะว่า ช่องฟรีซฝนมันเริ่มเต็มแล้ว ไม่มีที่จะไว้ ก็จะได้เนื้อปลาเนียนๆอย่างนี้นะคะ หอมกระเทียม หอมไหมลูก
Hm, ich kann gar nichts riechen. Ich mach so, Mama.
เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ถุงซิปล็อกอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็ทำให้แบนๆ เพราะว่าฝนจะเอาไป
Ich mach
อุ๊ย จะเอาไปแช่ในช่องฟรีซเนาะจะได้ประหยัดพื้นที่ถ้าเราทำแบนๆอ่ะโอเค
Ich mach so. Ich mach so. Ich mach so.
สีหน้ากด อ้าว ทำไป อืม แค่นี้แหละลูก เสร็จ แล้ว
So wie, ähm,
อ้าว
Keksteig.
นี่เราก็ได้เนื้อปลาเนียนๆแล้ว เสร็จแล้วลูก เนี่ยค่ะ โอเค หลังนี้ฝนจะเอาไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ สามสิบนาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนที่เราจะต้มเนาะ ทีนี้มาดูหน้าตานะคะ ของเนื้อปลานะคะ ที่ฝนเอาออกจากช่องฟรีซหลังจากที่ฝนแช่ไว้ สามสิบนาทีนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะถึงเวลาต้มแล้วค่ะ ฝนก็ได้ตั้งน้ำเดือดนะคะ แล้ว แล้วฝนก็ผ่อนไฟเบานะคะ แล้วก็เตรียมน้ำนะคะ น้ำสะอาดกับน้ำแข็ง น้ำแข็งฝนทำเองเนาะ ฝนทุบไม่ได้ ฝนก็ใส่ทั้งถุงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้น็อก ลูกชิ้นเราเนาะ ลูกชิ้นที่ฝนทำ มาเริ่มกันเลยค่ะ ทำง่ายๆเลย นะคะ นะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ประคอง ลูกชิ้นไว้ จะทำลูกใหญ่ๆหน่อย ไม่ไม่ใหญ่มากค่ะทำไซส์แบบปานกลางเนาะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ใช้ช้อนปาด เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้ว มาดูหน้าตาของลูกชิ้นปลาของฝนค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วอีกประมาณวันสองวันฝนจะทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ